ไปดูเรื่องของแบดมินตันกันต่อเลยนะครับ ทีมนักตบลูกขนไก่สาวไทยก็ชนะคู่ปรับอินโดนีเซีย สามต่อหนึ่ง คู่ คว้าเหรียญทองให้กับแบดมินตันได้สำเร็จครับ แบดมินตันทีมหญิงรอบชิงเหรียญทองครับแข่งที่ยิมเนเซียม สี่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตไทยแชมป์ หก สมัยเจอกับอินโดนีเซีย แข่งระบบชนะ สาม ใน ห้า คู่ครับ และลุ้นกันตื่นเต้นมากเพราะแมตช์แรกเนี่ยหญิงเดี่ยวหมิวพรปวีมือ หก ของโลกและเป็นมือหนึ่งของไทยแพ้ก่อนนะครับ แพ้ปูตรีวาดานีมือ เจ็ด ของโลก หนึ่งต่อสอง เกม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบสาม และ สิบหก ต่อ ยี่สิบเอ็ด อินโดนีเซียขึ้นนำไทย หนึ่งต่อศูนย์ คู่ครับ จากนั้นในประเภทหญิงคู่มือหนึ่งครับ ไทยไม่สามารถส่งทรัพย์สุรีแต้รัตนชัยลงแข่งขันได้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงพรปวีสักหน่อยก่อนครับช่วงนี้
ค่ะก็หนูก็ต้องขอโทษทุกคนที่หนูไม่สามารถที่จะทำแต้มให้กับทีมไทยในแต้มแรกได้ค่ะ ซึ่งมันเป็นความรับผิดชอบของหนูหนูยอมรับในการตัดสินใจในการเล่นวันนี้หนูผิดพลาดค่อนข้างเยอะกว่าเขาค่ะ
ไม่เป็นไรนะฮะถึงจะแพ้ไปก่อนแต่ว่าหญิงคู่ครับไทยแม้จะไม่สามารถส่งซับซีรีลงแข่งขันเนื่องจากป่วยก็เลยส่งเบญญาภาจับคู่กับสุพิศราแทนเจอกับคู่ของราเชลโรสกับเฟบี้เซเนริงตัมนะครับก็เป็นสาวไทยชนะก่อนเกมแรก ยี่สิบเอ็ด สิบแปด เกมสองอินโดนีเซียชนะ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครับต้องมาดวลตัดสินเกมสามก่อนที่สาวไทยจะเบียดชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ตีเสมอสำเร็จ หนึ่งต่อหนึ่ง คู่
ก็ตอนนั้นน่าจะเหนื่อยแล้วก็เกมมันน่าจะกำลังยืดแล้วก็เหมือนรูปแบบมันจะต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาตอนนั้นด้วยเราที่เราเตรียมไม่ทันด้วยอะไรด้วยก็คือก็คือพยายามไปแต้มต่อแต้มอะค่ะก็คือเหมือนโฟกัสทีละแต้มแล้วก็คุยกันตลอดค่ะ
เออจริงๆสำหรับหนูไม่ได้กดดันอะไรค่ะเพราะว่าหนูก็คิดว่าเอ่อ ทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ พยายามเต็มที่ในเกมค่ะทำตามรูปแบบเกมที่แบบโค้ชบอกค่ะ
ส่วนทางด้านแมตช์สามเดี่ยวมือสองครับเมรัชนกอินทนนท์มือแปดของโลกพบกับเกโกเลียมาริสกาตันจุงมือสิบของโลกเกมแรกรัชนกโชว์ฟอร์มเยี่ยมตบชนะขาดลอย ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด ครับจากนั้นเกมที่สองเมเล่นได้เหนือกว่าครับทำคะแนนนำห่างและก็ชนะไปได้อีก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ทำให้ทีมไทยพลิกขึ้นนำสองต่อหนึ่งคู่นะครับ
เออจริงๆต้องขอขอบคุณ แฟนๆกีฬาค่ะรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันมีความคึกแล้วก็มีความตื่นเต้นมีหลายๆ feeling ในสนามวันนี้แล้วก็ทั้งก่อนลงด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วความคุ้นชินของเมย์คือการลงมือแรกแล้วก็ครั้งนี้คือพอถ้าสมมุติหญิงคู่เราแพ้ดังนั้นเมย์คิดว่ามีความเก่งมากขึ้นเพราะว่าเรายังไม่ได้เคยอยู่ใน position ที่แบบ ต้องห้ามห้ามแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าพอคู่ชนะเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะผ่อนผ่อนคลายไปหน่อยค่ะแล้วก็บวกกับเออแล้วก็โฟกัสโฟกัสกับเกม มากขึ้นค่ะคือจริงๆลึกๆเมย์มองว่ามันเป็นสนามสุดท้ายของการแข่งขันซีเกมอะค่ะเมย์ก็เลยคิดว่าสนามธรรมศาสตร์รังสิตครั้งนี้ก็จะเป็นสนามสุดท้ายในการเอ่อที่เมย์จะร่วมการแข่งขันซีเกมแล้วก็เป็น สุดท้ายจริงๆของการเล่นซีเกมค่ะ ก็เลยอยากจะขอบคุณที่อย่างน้อยหนูก็มองว่าให้หนูไม่มีอาการบาดเจ็บก็พอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เฮ้ยอะไรวะ แล้วก็ แล้วก็เก้าสิบขอบคุณค่ะ
ก็เป็นการโพสท่าหลังจากได้รับชัยชนะในแมตช์การแข่งขันของน้องเมย์นะครับ
ครับ น่ารักนะฮะ
มาถึงแมตช์ที่สี่ครับ หญิงคู่มือสองทีมไทยส่งอนิชาจงสถาพรพันธ์กับเชิญนิชาสุดใจประภารัตน์ปิดเกมให้ทีมสาวไทยครับ เอาชนะฟาเบนาดาวี พูจีกุสุมากับเมลิซาเทรียสปุสเปียตาซารีสองต่อศูนย์เกมไปอย่างสนุกสะใจกองเชียร์ครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ครับ ทีมแบดมินตันหญิงไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อหนึ่ง คู่ คว้าเหรียญทองประเภททีมหญิงซีเกมส์สมัยที่สิบ และก็เป็นเหรียญทองสมัยที่เจ็ดติดต่อกันนะครับ